One Block อีกแล้ว เบื่อ One Block โอ้ย ต้องมานั่งเก็บดินเนี่ย เล็กเล็กโอ้ย ดินเยอะมากไม้ โชคดีจัง อะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอเค สร้างเลยแล้วกัน โอเค แบบนี้ให้มันกว้างขึ้น โอ เค บล็อกหมด ไปเพิ่มบล็อก <coughs> โอเค เยี่ยม เอาบล็อกทั้งหมดมาจะเริ่มสร้างแล้ว โอเค โอ๊ย เกือบตก โอเค โอเคทุกคน มาขุดต่อกันเลย เฮ้ย เพชร โอ้ my god เพชรชิ้นแรกครับทุกคน ขุดไปต่อ หมาร้องอะไรเนี่ย ไป ไปเลย ลาก่อน สร้างไปเฮ้ย ไม่เหมาะกับชุด เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าขุด วางเหมือนเดิม เฮ้ย เพื่อนรัก เฮ้ย มาทำไมเนี่ย น่าเบื่อสุด ไปขุดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย คนมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะ มาได้ไง โอเค นี่พ่อคุณ
ว่าไง
เอานี่ไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
แล้วทำไงต่อ
ฮะ ก็ให้ขุดไปเรื่อยๆไง
แล้วเราเพชรมาทำไม
ฮะ ขโมย เอามาเลย ขอบคุณเพื่อน งั้นเอาทองไปแล้วก็เอาเพชรมา เอาทองมานี่ เอาเพชรมา เอาทองไป ป๊าป๊าเอาออกมาให้มันไกลๆหน่อยได้ไหม เออ โอเค ช่วยนะ นี่เอาอุปกรณ์นี้ไป เอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขุดให้ เย่ ป๊าป๊าเอานี่ไป เพื่อน
อะไรอะ
ขวานนะ เอาไว้ตัดไม้ เรดสโตน ไปขุดไปนะ <coughs> เดี๋ยวมา เอา pickaxe นี้ไปด้วย ใกล้จะค่ำ เอ้ย นึกว่าตก ใกล้จะค่ำแล้วนะ ทำไมได้อย่างเดียวเลยอะทำไม ป๊าป๊าไปช่วยกันสร้างไป ป๊าป๊ามีบล็อกเยอะสุดอะ ป๊าป๊าไปสร้างพื้นให้มันกว้างๆหน่อยไป ป๊าได้บล็อกเยอะสุด เออ เห็น ไม้ ไม้ เออ ใช่ วางอย่างนั้นแหละ ไป เอ้ย ผิด โอเค เอามานี่
อุ้ย ลงเยอะ
ฮะ อะไร <laughs> ไม่มีบล็อกแล้วหมดแล้ว เฮ้ย นี่ บล็อกแมกมาวางไว้ตรงนี้กับตรง นี้ โอเค ไปได้สวย อ้าว เฮ้ย เพื่อนมันมืดไหม เออ วางอย่างนั้นแหละ เอา เก็บบล็อกไม้เยอะๆหน่อย ต้องเก็บบล็อกไม้เยอะๆไปทำประตู ก็ขุดตรงนั้นไว้ก่อน โอเค พอดีเลย ให้เพื่อน อ๋อ
หล่นเลยเนี่ย
ทำไมไม่ย่อล่ะ กดย่อสิ อ๋อ เอ้ย ไม้ โอเค เฮ้ย creeper อ้าว ลืม เดี๋ยวก่อนนะ บล็อกไม้นี่ โอเค ทำไว้ก่อน ต้องทำโต๊ะคราฟ เอาดีกว่า คราฟเลย โอเค ทำอย่างนี้ โต๊ะคราฟเอาไปเลย เดี๋ยวขุดให้ มาทำไมเนี่ย ไป ลาปิส หิน เหล็ก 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 ขอเหล็กได้ไหม บล็อกไม้ โอเค เอาบล็อกไม้มาหน่อยได้ไหมอะ เอาบล็อกไม้มานี่หน่อยได้ไหม บล็อกไม้เพื่อนอะ เอามาเลย ขอบคุณ มันจำเป็น พอไหม พอแหละ โอเคพอ ไป มาทำไมเนี่ย เอ้ย วางผิด แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ไปก่อนวางผิด โอเค ไป สร้างไปตรง ก็ อ๋อ ขุดต่อไหม เฮ้ย ขอบคุณนะเพื่อน อะไรเนี่ย
มันเกิดตลอดอะ
ฮะ ก็มันเป็นวันบล็อกไงมันก็ต้องมีเกิดตลอดไง
แผ่นดิน
เฮ้ย หายากนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสบียงอย่างเยอะ นี่เอาบล็อกมูลมาจากไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แล้ว เอามานี่ดิ ไปเอาบล็อกมูลมาจากไหน มาเหยียบตรงนี้หน่อยได้ไหม <laughs> เฮ้ย บล็อกอะไรอะ บล็อกใบไม้ โต๊ะคราฟอีกแล้ว เฮ้ย เจ้ามาทั้งหลายมาทำไมเนี่ย pickaxe พังเหรอ ป้า pickaxe
จะพัง
ฮะ
จะพัง
จะพังแล้วใช้ให้ประหยัดเหรอ จะพังแล้วถ้ามันมีขีดสีแดงแปลว่ามันจะพัง เฮ้ย emerald บล็อก emerald ของดีเลย แบบหนึ่งนะ มีบล็อก emerald มาไหมว้า ป้าดูในช่องซิว่ามีบล็อก emerald มาไหม ในช่องตรงหีบอะ เฮ้ย ไม่ บล็อก emerald ตกนรกไปแล้ว ไม่ ไม่เอานะ เอ้ย เอาใครอะใครตีอะ ไป เมื่อกี้ใครตีโน่ เออโอเค
ทำ pickaxe ให้หน่อยดิ
ได้ขอให้ของพอก่อน
ฮะไม่ต้องใช้อะไร
ต้องใช้ บล็อก ต้องหาบล็อกไม้ก่อน
ง่วงแล้วนะอยากอาบน้ำนอนแล้ว
เรายังไม่ได้อาบน้ำอีกเหรอ เพชรก้อนนี้ไม่เคยทิ้ง ต้องขุดให้เจอบล็อกไม้ก่อนโอ้ย เพื่อ
ผิดอัน
โอ้ย นี่ เฮ้ยบล็อกเพชร ขอเพชร เหล็กบล็อกเหล็ก เอ้ย นี่เพื่อน เล่นอันนี้ไปก็ได้ ตรงเนี้ย เพื่อน อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ลายะ ว้า ล่วงอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย บล็อกเพชร2แป๊บหนึ่งไปขุดบล็อกเพิ่มก่อน เดี๋ยวมาช่วย อ๋อ ได้บล็อก มา อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อืม
มันคืออะไรที่พูดมาอันนั้นอ่ะ
Horse for our the world
ฮะ แปลว่าอะไร
ม้าตกนะ
ฮะ
ม้า
ม้าตก โอ้ my god ไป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 ช่วยซ่อม เอ้ย ไปช่วยสร้างก่อน เฮ้ย โอ้ my god เอ้ย ใครได้หมกมูลอะ เอ้ย นี่ เพื่อ เพื่อ น่าเบื่อ ตรงนี้
ม้าของงีบกับเพื่อน
เอาแค่นี้นะทุกคน